การกำเนิด Nissan Kicks ในไทยและญี่ปุ่น ถือเป็นการกำเนิดแบบแปลกๆ ก็คือ โฉมที่พวกเราได้ใช้กัน เป็นโฉมตัวถังเดียวกันกับ Kicks ในทวีปอเมริกา ก็จริงนะครับ แต่เป็นรุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ ซึ่งปีการเปิดตัว Kicks แบบออริจินอลจริงๆ มันเปิดตัวในปี 2016 ปีที่จัดโอลิมปิกบราซิล แต่กว่าจะจำหน่ายในตลาดต่างประเทศนั้น ต้องรอกันถึง 2-4 ปีกันเลย ถ้าหากนับเฉพาะตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นไป ก็นับว่า Nissan Kicks มีอายุอานามในตลาดโลกยาวนาน 7 ปีแล้ว น่าจะต้องถึงเวลาที่จะต้องเปิดตัวรุ่นเปลี่ยนโฉมสักที ถ้าใครฟังคลิปนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน เรามีภาพแอบถ่าย All New Nissan Kicks วิ่งทดสอบอยู่ในดีทรอยต์ มิชิแกน สหรัฐอเมริกา ซึ่ง Kicks สหรัฐอเมริกาถูกผลิตโดยนิสสันเม็กซิโก เข้าใจว่านำมาวิ่งทดสอบสภาวะอากาศ และนำข้อมูลมาปรับปรุงงานวิศวกรรม ต้องขอขอบคุณแหล่งภาพจาก Instagram User ที่ชื่อว่า Kindle Auto All New Nissan Kicks เวอร์ชันอเมริกาและจีน จะเปลี่ยนไปใช้พื้นตัวถัง CMFB Platform แทนที่ V Platform ดั้งเดิม นั่นหมายความว่าสัดส่วนตัวรถทั้งคันจะคล้ายกับ Nissan Juke ที่ขายในยุโรปเป็นอย่างมาก พูดง่ายๆเลยว่ามันคือ Nissan Juke ในเวอร์ชันที่เป็นทรงกล่องมากขึ้น All New Nissan Kicks จะมีความเปลี่ยนแปลงไปจากตัวเดิมก็คือ ถึงแม้ว่ายังคงสัดส่วนตัวถังเป็นทรง SUV มาตรฐาน แต่ด้วยทิศทางการออกแบบนิสสันแบบใหม่ ที่จะมีความเรียบง่ายขึ้น ดูอบอุ่น แต่ล้ำสมัยในรายละเอียด เราจึงสามารถมองเห็นพื้นผิวตัวถังที่มีความโค้งมนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเส้นสายหักไปหักมาหรือว่ามีเส้นสายที่เฉียบคม จะถูกลดทอนลงไปมาก มีความเป็นไปได้ว่าดีไซน์ด้านหน้าอาจจะนำเอกลักษณ์บางอย่างจากนิสสันเซเรนามาประยุกต์ดีไซน์กระจังหน้าที่เรียบง่าย มีสิ่งหนึ่งที่กล้าบ่งบอกได้เลยว่าใช้พื้นฐานนิสสันจุกก็คือการใช้กระจกมองข้างร่วมกัน บานประตูคู่หน้าที่มีเอกลักษณ์ ส่วนการออกแบบครึ่งคันท้ายนั้นบ่งบอกเลยว่ามีการปรับแนวหลังคาให้เป็นทรงปกติของมาตรฐาน SUV ทั่วไป ไม่ได้เป็นแนวหลังคาลาดลง ลดความเป็น crossover coupe ลงจากจุกไป แต่ว่าลดทอนเอกลักษณ์ของคิกบางอย่างเดิมนะครับ แต่ก็มีคำถามที่คลางแคลงใจไม่น้อยเลยก็คือ เมื่อดูจากภาพแอบถ่ายโดยรวมแล้วกลับรู้สึกว่า Kicks ตัวใหม่แพลตฟอร์มใหม่ กลับมีสัดส่วนตัวถังที่ดูเล็กกว่าเดิม หากใครสงสัยแล้วว่านิสสันจุกใหม่ในยุโรปจะมีห้องโดยสารตอนหลังที่แคบขนาดนั้นไหม คำตอบคือเราดูรีวิวของฝรั่งส่วนใหญ่บอกว่ากว้างกว่าตัวเดิมนะครับ มีพื้นที่หัวเข่าที่ดีกว่าเดิม แต่ว่า headroom หลังนั้นคืออยู่ในระดับพอใช้ได้ แต่ก็ยังดีกว่าจุกเดิมแน่นอน หลังจากชื่นชมความงามของ All New Nissan Kicks ไปแล้ว เราจะบอกว่า Kicks ที่เห็นอยู่ขณะนี้ อาจจะเป็นคนละตัวถังและดีไซน์กับ All New Nissan Kicks ในเมืองไทยครับ All New Nissan Kicks ในเมืองไทยมีการเคาะรหัสพัฒนา เพื่อส่งรายละเอียด detail ให้แก่ซัพพลายเออร์ในไทยแล้ว โดยมีรหัสพัฒนาว่า P02H ซึ่งหมายความว่ายังคงใช้ V Platform เหมือนกับรุ่นเดิมอยู่ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถควบคุมต้นทุนได้ โดยโปรเจกต์ Nissan SUV เล็กนี้ก็ถือว่ามาแปลกมาก เพราะเคาะกันในช่วงกลางปีที่ผ่านมา ทั้งที่ Kicks รุ่นปัจจุบันเพิ่ง relaunch ไปเอง เป็นไปได้สูงว่าระบบการทำงานนิสสันในปัจจุบันอาจจะเป็นการตัดสินใจจากทีมงานญี่ปุ่นและเอเชียเต็มรูปแบบ 100% เพราะยุคก่อนหน้านั้น ระบบการวางแผนผลิตภัณฑ์ผันผวนส่วนหนึ่ง น่าจะมาจากคนเรโนเข้าไปร่วมด้วยทำให้แผนการนั้นดูแปลกประหลาด เช่น รถที่เคยขายดีมาก่อนก็ไม่ได้ไปต่อครับ ดังนั้นในเบื้องต้นภาพ spy shot ที่เห็นขณะนี้ มันไม่ใช่ Kicks เวอร์ชันเมืองไทยแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามทาง Kitsguy ก็ไม่ทราบ detail ของ All New Nissan Kicks เวอร์ชันไทยรหัสพัฒนา P02H ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เพราะถ้าหากแยกรหัสกันขนาดนี้ เราเชื่อว่ารายละเอียดตัวรถต้องแตกต่างกันมาก ไม่ใช่ต่างกันแค่ต้นทุนการผลิตเท่านั้น แต่ก็น่าคิดไม่น้อยเลยนะครับว่า Kicks โฉมใหม่เมืองไทยเนี่ย จะกล้าต่อยอดจากตัวถังเดิมให้กลายเป็น Family SUV ที่มีความยาวตัวถังประมาณ 4.35 เมตรขึ้นไปหรือเปล่า และกล้าขยายความกว้างตัวถังได้หรือไม่ เพราะจริงอยู่ราคา Kicks ตัวเดิมกับขนาดตัวถังมันสัมพันธ์กันแล้ว แต่สุดท้ายคนไทยยังยอมรับกับ SUV ที่เป็นขนาด Family Size อย่าง Hyundai Creta ได้มากกว่า ทั้งขนาดตัวถังที่มองจากตาเปล่า และพื้นที่ห้องโดยสารที่ใหญ่กว่า Kicks ในปัจจุบันมากเลยครับ ส่วน Kicks ในต่างประเทศนั้น ส่วนใหญ่ลูกค้าชาวตะวันตกจะซื้อ SUV ขนาดเล็ก เพื่อเน้นนั่งสองคนหน้าเท่านั้น และเผื่อเพื่อนร่วมทางเป็นบางครั้งคราว ว่าง่ายๆเลยก็คือพวก Kicks เนี่ยมันเป็น SUV แนววัยรุ่นจริงๆ พฤติกรรมการใช้งานก็จะแตกต่างจากลูกค้าคนไทยแน่นอนที่จะมี Young Family อยู่เยอะสำหรับความคืบหน้าของ Nissan Kicks เวอร์ชันเมืองไทย P02H นั้น เราจะพยายามสืบข้อมูลที่แท้จริงกันต่อไปนะครับ เชื่อว่าน่าจะรอกันสักปี 2 ปี